เมนูแก้แฮงค์มันบด ต้มน้ำ ใส่มันฝรั่ง ตักขึ้น ลอกเปลือกออก หากระชอนตาถี่ บดลงไป ตั้งหม้อร้อนจัด หรี่ไฟเบา ใส่มันที่บดไว้ ใส่นมลงไป ตามด้วยครีมทำอาหาร จากนั้นใส่เนย ใช้ไฟอ่อนๆ เมื่อคนจนพอละเอียดแล้วเปลี่ยนจากตะหลิวหรือไม้พายเป็นตะกร้อ เพื่อเพิ่มอากาศให้ตัวมันนุ่มขึ้น ใส่เกลือลงไป พริกไทยดำ ตักใส่ถ้วย ตกแต่งด้วยใบไทม์ เสร็จเรียบร้อย มันบดแบบง่ายๆ ที่คุณเองก็ทำได้ รับรองว่าคุณจะอิ่มท้องแน่นอนนะ อิ่มท้องแล้วเนี่ย แต่คุณยังไม่หายปวดหัวจากอาการที่คุณเนี่ยไปปาร์ตี้มาเมื่อคืน เฟสตี้ไว้สักหน่อยนะครับ รับรองว่าคุณจะไม่มีอาการเมาหางอย่างแน่นอน ได้เวลาชิม เนียนนุ่มอร่อยสุดยอด